สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเช้านะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2557 เช้าวันนี้ค่ะ อยู่กับคุณปวีณาฟักทองและดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ
ข่าวเช้าวันนี้นะคะเริ่มกันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบวงสรวงพระชัยมงคลณวังไกลกังวลอำเภอหัวหินเป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา 10:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณพระบริเวณศาลพระชัยมงคลวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงบวงสรวงพระชัยมงคลเป็นการส่วนพระองค์ในการนี้ทรงจุดเทียนเงินเทียนทองธูปบูชาพระชัยมงคลที่โต๊ะบวงสรวงโหนหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันเดาะชาวพนักงานประโคมสังแตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายตุ๊กตาช้างม้าชายหญิงละครรำตุ่มเงินตุ่มทองและผ้าสีชมพูถวายพระชัยมงคลทรงคม จากนั้นเสด็จเข้าศาลาจุกสาครซึ่งเป็นที่ประทับณมณฑลพิธีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายฉัตรชัยปิ่นเงินหัวหน้าพนักงานโหนพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงโหนหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันเดาะชาวพนักงานประโคมสังแตร ทั้งนี้เมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรมณสวนไกลกังวลเป็นครั้งแรกในปี 2471 นั้นคืนหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสุบินว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีสี่แขนมากราบบังคมทูลว่าตนเองเป็นเจ้าที่ชื่อว่าทับทิมขอปวารณาจะคุ้มครองให้ทั้งสองพระองค์มีความปลอดภัยระหว่างประทับณสวนไกลกังวล วันรุ่งขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศวานุวัติวงศ์ทรงออกแบบรูปเคารพที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือศาลพระชัยมงคลตามในที่ทรงพระสุบินซึ่งรูปเคารพมีลักษณะตามคติโบราณเป็นพระภูมิหรือภูเทวีเทพีปัทภีมีสี่กรพระหัตถ์ถือดอกบัวหลวงอัญมณีเกล็ดพันธุ์พืชผักและว่านยาประทับบนช้างสี่ช้าง ด้านขวาปรากฏรูปงูสัญลักษณ์แทนปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านซ้ายเป็นรูปเต่าบกตามพระนามเรียกเล่นของสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชเต่านาแกะสลักรูปด้วยหินอ่อน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกระหม่อมให้ทรงร่างแบบดังกล่าวไปยังประเทศอิตาลีเพื่อให้ศิลปินสลักเป็นรูปหินอ่อนโดยที่ฐานจารึกคาถาบาลีด้วยอักษรมอญมีความหมายว่าภูมิเทวาเป็นนางฟ้าผู้มั่นคงไม่หมุนไปตามความปรารถนาหรือความโลภของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตั้งไว้อย่างสม่ำเสมอแล้วซึ่งความเมตตาในพระราชาและพระเทวี เมื่อหัวหน้างานโหรพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หัวหน้างานโหรพราหมณ์นำผ้าสีชมพูไปผูกที่พระชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีบวงสรวงพระชัยมงคลทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรมณวังไกลกังวลและในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแสดงละครชาตรีและละครลิงถวายพระชัยมงคลด้วย
เรื่อง ขุนช้างขุนแผน
เราก็ปิดเครื่องละ มักจะเอาไว้ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหัว การทักทายแบบวัยรุ่น ตลาดสวยๆขอบคุณครับ ขอต้น
สมควรแก่เวลาจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักเปลี่ยมสุขเมื่อเวลา 11:45 น.